สวัสดีครับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ meta ตะลุย PVP กันนะครับ อัปเดตทีมก่อนตอนนี้ก็ในคลิปนี้เนี่ยทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับเลเวล33 31 30 30 30 30 ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยก็ได้ไปตีบวกอะไรแบบบวก 6 และทุกอันนะครับมี <laughs> ส่วนไพ่ยังใช้ท็อปปิ้งอันขั้นต่ำอยู่เพราะว่ายังหาขั้นกลางหรือขั้นดีไม่ได้เลยนะครับไม่ drop สักที <laughs> แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพลังทีมจะอยู่ที่ประมาณ 42,000 แล้วนะครับมา ลุยกันเลยดีกว่านะครับ 41,800 แล้วก็เมื่อกี้ผมนั่ง refresh เล่นๆไปรอบหนึ่งตกกระจายนะครับ <laughs> เจอพี่บอยมิโนรุนะครับโอ้โหพลัง120,000เลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ตีดีกว่านะ <laughs> อย่างกับว่าเขาตีเอาเข้าตีไม่เข้าหรอกแต่เดี๋ยวลองดูใน list นี้นะครับเราเจอแต่พลังสูงกว่าหมดเลยนะอ้าวผมเริ่มจาก 44,000 ก่อนแล้วกันนะครับพลังเยอะกว่าเราประมาณ 2,000 กว่าๆ 2,300 2,400 นะครับมาดูกันเลยดีกว่าแต่ทีมเขาเนี่ยสมบัติเนี่ยไม่ได้เต็มมากนะไม่มีตำราตัวที่ปิดเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทงน่าจะเป็นดักช็อกโก้มั้งลองดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับโอ้โหเป็นมาร์แลนด์แทง2นะครับทีมแทง2เฮ้ยแต่ rank เราสูงกว่านะหรือเปล่าวะดูไม่ทันเมื่อกี้นะครับมา เปิดมาเนี่ยพิกเขามีพิกตัวล้วงหลังเรานะครับนมเราเปิด skill โอ้โหเอสเปรสโซ่ผมดูดไปแล้วนะครับเอสเปรสโซ่ผมดูดแล้วเลือดเขาลดไปไม่เยอะนะครับแต่โอ้โหเขาก็ดูดเราตอนนี้เลือดเราสูสีมากโอ้ยเขาอยู่ดีเขาตัว heal ได้ heal อ๋อเขาน่าจะคัสตาร์ดนะมั้งเนี่ยโอ้แล้วก็ตอนนี้ skill หมดแล้วครับตีธรรมดาเฮ้ยแต่เอสเปรสโซ่เราได้เปิดก่อนเพราะเอสเปรสโซ่เราใส่ลด cooldown แล้วก็ใช้เอ็มเปิดต่อตามครับแล้วก็ดาร์คช็อกโก้สาดไปลดมีติด debuff ไปนมแล้วก็สมุนไพร heal โอ้โหเราโดนเอสเปรสโซ่ดูดโอเคเขายังเอาเราไม่ตายนะครับผมแล้วก็เอสเปรสโซ่เราเตรียมปล่อยต่อโอ้โหเลือดเรานำเขาเข้านั่งขาดครับนี่ขนาดพลังเราตามเขานะเนี่ยใช้เอ็มเปิดตัวแทงเขาตายแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ตัวหลัง2ตัวตัวแทงเขาตายไปหนึ่งเมื่อกี้นมตายเหลือมาร์แลนด์โอ้โหพลิกปาดปาดปาดอย่างเดียวเลยพลิกเหลือตัวเดียวไม่รอดแน่โดนเรียบร้อยนะครับ ตายไปอีกหนึ่ง เลือดเราเหลือตั้ง 50% นะครับโอ้แต่ ตาเนี่ยสู้กันค่อนข้างนานนะสู้ถึงเฟส2ผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเริ่มแบบว่าสู้ถึงเฟส2ก็คือค่อนข้างเยอะนะครับเฟส2มันจะมีการเพิ่ม attack อะไรพวกนั้นนะครับ โอ้สนุกดีเว้ย เราค่อยๆไต่พลังขึ้นไปอันนี้ไม่มีลุ้นเลยนะเราเจอแต่คนพลังสูงกว่าหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเอา 50,000 ลงไหมถ้าเอา 50,000 ไม่ลงอ่ะเอ้ยเอ้า rank up โอ้เจอคุณบอยเลยเอาเวน <laughs> โอ้เจอพี่บอยเลยนะครับเนี่ยโอ้โห refresh ไม่เจอแล้วด้วยโอ้รู้งี้เมื่อกี้น่าไปตีก่อนวะ <laughs> เสียดายเสียดายคือตามจริงผมก็ชนะเขาไม่ได้หรอกโอ้พลังแตกขนาดนั้นแต่ก็อยากรู้ไงว่าทีมเขาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างมาอันนี้เนี่ยผมขอเริ่มจากเบาๆก่อนแล้วกัน 42,000 อ่ะคนนี้พลังเยอะกว่าเราประมาณไม่ถึงพันนะครับนะ ใช้เป็นมาร์แลนกับหมาป่านะครับ ฟึบ เปิดมาแล้วครับ รถนมน่าจะเปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับรถนมดึง skill ไว้แล้วก็เอสเปรสโซ่ดูดชาเอมโอสมุนไพรปักคิวแล้วก็ dark choco dark choco เตรียมปล่อย dark choco ตัวสุดท้ายตลอดเลยนะทีมผมเนี่ยโหหมาป่าเขาแปลงร่างมาแล้วแล้วก็กลับร่างเลยเหรอเอ้ยหมาป่าเขาเตรียม ตายตายไปแล้วนะครับไม่เตรียมแล้วแหละ <laughs> แล้วก็โดนเอสเปรสโซ่ดูดรอบ2เอสเปรสโซ่เขามองไปแล้วนะครับเพราะเอสเปรสโซ่เราได้เปิดก่อนนะครับแล้วก็เหลือม้าแลนตัวเดียวเรียบร้อย คนนี้น่าจะไม่มีสมบัติโจมตีนะเพราะว่าตีเบามากนะครับ สมบัติโจมตีนี่มีผลมากจริงๆนะครับแบบว่าผมเคยเห็นบางคนเขาบอกว่าพลังต่างกันหลักหมื่นอ่ะคนที่มีสมบัติโจมตีกับไม่มีโจมตีคนที่มีโจมตีชนะนะเว้ยแบบว่าสมมติพลัง 40,000 กับ 50,000 คนที่มีสมบัติพลังโจมตี 40,000 เนี่ยชนะนะครับแต่คือมันก็ไม่ได้ทุกเคสหรอกนะครับแต่ก็มีผลมากจริงๆโอเคเมื่อกี้เราไล่เนี่ยอันนี้ผมตีได้หมดทุกคนเลยนะเดี๋ยวเราเรียงขึ้นไปเลยดีกว่านะครับเอาไป 51,000 นะครับพลังเยอะกว่าเราประมาณโอ้โหเป็นเกือบหมื่นนะครับ 9,000 9,500 9,600 ได้เลยทีมเขาปิดตัวหนึ่งผมว่าตัวที่ปิดน่าจะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับเพราะเอสเปรสโซ่เนี่ยเป็นตัวที่มีทุก ID อยู่แล้วเขาใช้เป็นเคียวนาฬิกาคนนี้ก็ไม่มีตำราเหมือนกันนะครับ มาดูกันพลังต่างกัน 11,000 นะครับระหว่างมีตำรากับไม่มีตำราตัว meta นี่ใกล้ๆกัน meta เราจะได้เปรียบเขาหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับนมเราเปิดแล้วก็เอสเปรสโซ่ดูดชะเอมปล่อย skill อุ้ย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 เราโดน dark choco เข้ามากันเอ้ยแต่เลือดเราเหลือเยอะกว่า90โอ้ยโดนเราโดนเอสเปรสโซ่เขาดูดเอ้ยเขาเรียกลูกน้องน้ำตาลหิมะมาแล้วตอนนี้เราจะเริ่มจะโดน debuff ตีช้าแล้วนะครับเอสเปรสโซ่เราเตรียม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 ยิงตอนนี้เลือดเราตามเขาประมาณเกือบ 10% นะครับชะเอมยิงไปแล้วก็โอ้โห dark choc สาดนมเปิดเราเตรียมฮิวต่อครับเอ้ยโอ้ยเราโดนเอสเปรสโซ่เขาเอ้ยดูดโอเคเกือบตายเมื่อกี้ถ้าสมุนไพรเราไม่เปิดชะเอมผมน่าจะไปแล้วเอสเปรสโซ่เต็มดูต่อนะครับดูดไป ชะเอมปล่อยต่อตามครับทีมเฮ้ยทีมเขาเหลือแค่2ตัวเท่านั้นตอนนี้ถึง phase เพิ่มพลังโจมตีเหลือนมตัวเดียวน่าจะสบาย easy มากๆแล้วนะครับนมดันเข้าไป โอ้เกือบไอช็อตที่เอสเปรสโซ่เขาปล่อยอะครับตอนนั้นเนี่ยอย่างที่ผมไปว่าถ้าสมุนไพรเราไม่ได้ heal ก่อนเนี่ยผมว่าน่าจะตายแล้วผลน่าจะพลิกกลับเลย เนี่ยพลังต่างกันเกือบหมื่นเขาไม่มีแต่เรามีแต่ตัวเราดีกว่าเขานะครับมันก็ตอบยากอยู่ต้องแบบต้องไว้รอเจอตัวที่แบบทีมที่มันมีแบบ Tier S 5ตัวทั้งทีมเลยอันนั้นเดี๋ยวจะเห็นผลไม่รู้ว่าใน list นี้จะเจอไหมนะครับ มาต่อไป โอ้ 56,000เนี่ยถ้าสู้เลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะอาจจะไม่ตื่นเต้นอย่างผมเรียงจาก 47,000 แล้วกันเพราะยังไงผมก็กะจะ สู้กับทุกคนใน list นี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยทีม 56,000เนี่ยเขา meta 4ตัวนี้น่าจะพอวัดได้เราเรียงจาก 47,000 ก่อนคนนี้ก็พลังเยอะกว่าเราอีกแล้วนะครับเป็นทีมนมหมาป่า โอ้คัสตาร์ด4ดาวเลยนะครับไม่ธรรมดาเลย status น่าจะสูงมากๆ นะครับปกติเลยเราก็นมเราเปิดก่อนแล้วก็โอเอสเปรสโซ่ดูดกองเดียวกันแล้วก็ใช้เอ็มสาดไปสมุนไพรปักฮิวแล้วโอ้โหดาโชโก้เปิดไปนะครับเฮ้ยเมื่อกี้เราโดนอะไรไม่รู้เลือดหายไปเยอะมากน่าจะเอสเปรสโซ่เขาละมั้งนะครับโอเคตอนนี้ phase แรกหมดไปยังเชิงกันหยอดเลือดยังเท่าๆกันลดไปประมาณ 20% ทั้ง2ทีมเองนะครับแล้วก็เอสเปรสโซ่เมื่อกี้เราเปิดไปก่อนแล้วก็ตีไปนมแล้วก็ดาร์กช็อกเปิดตามโอ้โหยังสมุนไพรปักฮิวเรียบร้อยนะครับนี่เฮ้ยเลือดต่างกันประมาณ 15% สูสีสูสีมากทีมเขาอยู่ครบทีมเราก็อยู่ครบแต่เอสเปรสโซ่เราได้เปิดก่อนโอ้โหเอสเปรสโซ่เราเก็บเขาไม่ได้นะครับ damage เราเบาไปหน่อยเพราะว่าเราใส่ท็อปปิ้งลด cooldown นะครับแล้วก็ดาร์คช็อกโก้สาดไปเอ้ยเราโดนเอสเปรสโซ่เขาดูอุ้ยโอ้โหตัวโอ้โหเราตายไป อีก2ตัวนะครับเราเหลือ2ตัวเขาเหลือ3ตัวเราไม่น่าจะรอดนะเพราะตัวฮิวเขาเหลือนะครับโอ้เรียบร้อยแตกนะครับ ผมว่าทีมนี้เนี่ยผมน่าจะแพ้เพราะว่าเอสเปรสโซ่ผมเบาไปนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องเอสเปรสโซ่เรื่องการใส่ลด cooldown หรือใส่โจมตีเนี่ยมันแล้วแต่ทีม PVP ที่เราเจอด้วย สมมติถ้าเราใส่โจมตีแรงแล้วเราเจอทีมตีแรงมันก็คือการวัดกันสมมติถ้าเราใส่ cooldown แล้วถ้าเราปิดเขาไม่ได้เนี่ยเราจะโดนเขาปิดแทนอะไรพวกนั้นนะครับมันก็อยู่ที่ว่าเราใส่แบบไหนแล้วเราไปเจอทีมแบบไหนด้วยนะครับเรื่องการติดท็อปปิ้งนะครับ มันก็ดีทั้งสองแบบนะครับแค่อย่างโนไปว่าก็แล้วแต่ว่าอีกทีมเขาใช้อะไรด้วย โอ้เมื่อกี้ เราเจอทีมพลังแล้วดูดิเราเจอ 47,000 นะครับไม่แปะโอ้โหแต่คัสตาร์ดเขา4ดาวเนาะแสดงว่าตัวระดับ rare ดาวเยอะๆนี่โอ้มีผลมากนะครับ โอ้แต่โอ้เพิ่งมาเห็นว่าเอสเปรสโซ่เขา3ดาวโอ้ไม่แปลกใจทำไมผมโดนแล้วแตกโอ้โหเพิ่งเห็น 56,000 4ดาวอันนี้3ดาว4ดาวโอ้โหอ่ะตีหมดนะครับอย่าไปกลัวอ่ะ 48,000 48,000 นะครับทีมเป็นสมุนไพรน้ำตาลหิมะเอสเปรสโซ่2ดาวน่าจะไม่แรงมากผมว่าน่าจะเอาอยู่ผมว่าน่าจะชนะได้นะครับถ้าเอสเปรสโซ่ไม่ได้แรงเนี่ยผมว่าผมได้อยู่นะครับ มาครับ นี่โอ้เขาแท้ง1ตัวนะครับฮิว1ฟึบแล้วก็เอสเปรสโซ่เราดูเข้าไปแล้วใช้เอฟสาดไปอุ้ยเราโดนเอสเปรสโซ่เขาดูดโอ้ยยังหายไปประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยัง handle ได้ยังรับมือได้ชาเอมเราเกือบตายดีนะเนี่ยชาเอมไม่ตายนะครับ แล้วก็เอสเปรสโซ่เราเปิดก่อนแล้วก็ชาเอมเราเปิดตามนะครับรอทับทิมเอ้ยไม่ใช่รอสมุนไพรเปิดฮิวสมุนไพรรีบฮิวก่อนผมเสียชาเอมตายมากเลยฮิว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 เอสเปรสโซ่เขาเปิดแล้วโอ้โหชาเอมแตกนะครับเอ้ยโอ้โหทีมเขาเหลือครบทีมเราเหลือ4เอสเปรสโซ่เก็บให้เขาให้ได้หน่อยสักตัว2ตัวเว้ยโอ้โหไม่ได้เลยนะครับโอ้โหเขาเรียกมาแล้วดาร์คช็อกโก้เอาสมุนไพรเขาให้ตายเอาให้ตายโอเคเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราพลิกเกมพอดาร์คช็อกโก้เลยนะครับ ชาเอมเราบางมากนะครับเหมือนทีมผมเนี่ยชาเอมจะบางสุดนะครับ ทั้งที่เลเวล31นะแต่มันเป็นตัวเวทนะครับตัวเวทมันก็ไม่แปลกใจที่จะบางอยู่แล้ว แหมเกือบ ผมนึกว่าแพ้แล้วเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวจะพูดว่าโอ้แตกแล้วครับไม่ใช่โชคดีเกือบแล้วเป็นเขาแตกแทน อันนี้เดี๋ยวลองกับ 50,000 56,000นะครับอันนี้แรงมากนะครับเอสเปรสโซ่4ดาวถ้าผมโดนน่าจะแตกอยู่เฮ้ยแต่ไม่มีสมบัติโจมตีว่ะอาจจะนะลองดู ผมว่าผมแพ้นะแต่ไม่รู้จะแพ้ขาดขนาดไหนนะครับ น่าจะไม่ขาดมากหรอมั้ง <laughs> มาครับทีม format เดียวกันนมเราเปิดแล้วก็ดึงไปแล้วก็เอสเปรสโซ่ดูดแล้วเอ้ยเอสเปรสโซ่ยังไม่ออกอุ้ยทำไมเอสเปรสโซ่เราตอนนี้เราออกช้าจังเลยโอ้โหดักช็อกเราได้เปิดก่อนไปเมื่อกี้โอ้โหชาเอมเราเกือบมองอีกแล้วนะครับมึงตลอดเลยนะชาเอม <laughs> แต่ชาเอมเราได้เปิดก่อนนะครับเพราะว่าชาเอมเราออก skill เอสเปรสโซ่แล้วก็ดักช็อกสาดไปเอสเปรสโซ่เราดูดแล้วก็สมุนไพรฮิวนมโอ้ยเอสเปรสโซ่เขายังอยู่ดูดโอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายล่อตัวไปนะครับโอ้แรงแรงมากแล้วก็ชาเอมเราเตรียมเปิดอีกรอบหนึ่งรอบ3นะครับเอสเปรสโซ่ดูดแล้วก็ดักช็อกใช้ไปแล้วดูดิโอ้โหเฮ้ย ทีมเขาเหลือ3ตัวโอ้ยตัวเอสเปรสโซ่เขายังไม่ตายผมเสียวเขาใช้ skill แล้วเราหายกทีมมากเลยเอาให้มันให้ตายเอาให้ตายเราฮิวแล้วเราฮิวแล้วเรียบร้อยโอ้ย โชคดีโชคดีนะครับ นี่เขาตายก่อนที่ skill จะได้เปิดจบเราชนะเว้ย สวยนะครับพลังต่างกัน 14,000 นะครับเอ้ย 12,000 13,000นี่แหละ แต่ผมรู้สึก damage เขาเบาๆสงสัยเพราะไม่มีตำราแหละนะครับ ตั๋วน่าจะเหลือใบหนึ่งอ่ะ ใบหรือ2ใบนี่แหละนะครับมาอันนี้คือได้ refresh คู่ต่อสู้เลยเพราะว่าเราสู้กับทุกคนในหน้าไปหมดแล้วนะครับ น่าเหลืออยู่2ใบนะครับ2ใบมี 30,000 43,000 47,000 เอา 47,000 แล้วกันโหดสุดไปเลยนะครับ อุ้ยรอบนี้สมบัติเขาฟูมากนะครับ มาร์ทแลนด์แค่ที่ปิด2ตัวผมเดาว่าน่าจะเป็นเอสเปรสโซ่กับชาเอมนะครับ แล้วก็ทับทิมกับตัวข้าวนะครับโอ้น่าจะเป็นทีม damage จัดๆเลยนะทั้งทับทิมทั้งข้าว ไม่ใช้สมุนไพรนะครับ ผมว่าไม่มีสมุนไพรนะเนี่ยเอสเปรสโซ่แล้วอีกตัวน่าจะเป็นชาเอมนะครับ แรงเท่ากัน ผมว่าทีม damage จัดจ๋าเลยนะใช่ด้วยเห็นไหมทีม damage จัดเลยครับทีมนี้นะครับ มาฟุบโอ้โหดูดโอ้โหเราดูดเลือดโอเคเลือดยังหายไปเท่าไหร่ถึงแม้จะทีม damage จัดเรายังเอาอยู่นะครับผมโอเค หมด phase ได้แล้วยังโอ้โหชาเอมเราแตกไปแล้วมึงตายแล้วเร็วชาเอมนะครับชาเอมเขาจะต้องตายไหมยังไม่ตายโอ้ทีมเขาอยู่ครบนะครับทีมเขาอยู่ครบดักช็อกสัตว์ไปเอาชาเอมเขาให้ตายชาเอมเขายังไม่ตายอุ้ยมันอยู่อึดทนนานอึดกว่าชาเอมเราเยอะเลยนะครับเอสเปรสโซ่เอาเอสเปรสโซ่เราแตกนะครับตายก็เรียบร้อยผมมาแตก <laughs> ไม่น่าไปห้าวเจอทีมพลังเยอะสุดเลยนะครับ โอ้โหแต่ทีมเขา damage สมกับที่ผมเดาไว้จริงๆนะ ชาเอมผมตายเร็วมากปกติชาเอมผมน่ะถ้าใครสังเกตก่อนหน้านี้ผมจะตายประมาณ หลังจากเปิด skill รอบ2ไปอันนี้คือยังไม่ทันจะเปิดรอบ2เลยมันก็ตายแล้วถ้าจะไม่ผิดนะครับ เร็วเร็วเร็วเจอทีม damage อย่างเงี้ยแหละเหมือนทีมผมอะครับจะแพ้ทีมแบบเน้น damage จัดสมมติถ้าเป็นทีมยื้อหรือ damage กลางๆผมว่าผมสู้ได้นะครับ แต่สมมติถ้าทีมพลังเยอะกว่าแล้วเขาเป็น damage จัดเนี่ยผมเอาไม่อยู่จริงๆว่ะ โอเคอันนี้เหลือตั๋ว1ใบมี 45,000 กับ 43,000 ผมขอดู 45,000 ก่อนว่าเซตอะไร ผมว่าผม test กับ 45,000 ก็ได้นะ จะได้รู้เรื่องของสมบัติเลย พลังเขาเยอะกว่าเราประมาณ 4,000 เกือบเกือบ 4,000 นะครับ แต่เอสเปรสโซ่เขา3ดาวนะครับ ตัวเขาดีกว่านะ เพราะว่าตัวเขาดาวเยอะกว่าผมเยอะ ตัวผมมีดาวน่าจะตัว2ตัวเองนะครับ มา ก็แต่งงทำไมเขาใช้สมบัติ rare 2อัน ผมว่าเขาน่าจะมีสมบัติ common ครบนะ นี่ก็ rank เท่ากันเป็นชาวเกาหลีนะครับ เขาใช้มาร์ทไลเป็นตัวแท้งตัวเดียวนะ แล้วก็ตัว heal 2ตัวนะครับ ฟอร์เมตตัว heal 2ตัวไม่ค่อยได้เจอนะครับ มาแล้วก็เราดูดไปแล้วก็หูยเราโดนหนัก แล้วเขาใช้ buff เป็นความเร็วโจมตีนะครับเวลลินนะครับเอ้ยแต่ก็เลือดเรายังนำอยู่นะ ตีไปเอสเปรสโซ่ดูดครับ แล้วก็ใช้เอมปิดเขาได้ไหมปิดเขาไม่ได้นะครับโอ้โห เอ้ยเหมือนปิดเขาได้ตัวหนึ่งหรือเปล่า เหมือนจะตายไปตัวหนึ่งมั้ง ไปนะครับเอ้ยเอสเปรสโซ่เขาแตก <laughs> สบายแล้ว ถ้าตัว damage เขาตายไปแล้ว1ตัวเนี่ยเราสบายนะครับ ผมว่า PP เนี่ยถ้าตัว damage ตายก่อน1ตัวนี่โอ้โหมีผลมากนะครับ แล้วก็ดักช็อค ฟึบปุ๊บแล้วก็นมดันไปฟึบแล้วก็สมุนไพร heal โอ้สบายสบาย easy มากๆเลยนะครับ เรียบร้อยเลือดยังเหลือแบบเหลือเฟือนะครับ แต่ทีมผมสู้กับคนพลังเยอะกว่าได้เยอะนะครับ เพราะว่า meta เราครบทีมนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสนุกดีไว้ได้ลองกับเจอ ทั้งคลิปเรานี้เราตีกับคนพลังเยอะกว่าเลย <laughs> หมดเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมเรียกว่าเราก็ห้าวอยู่พอตัวนะครับ เจอแต่พลังเยอะกว่านะครับ มีนั่นแหละเกือบจะได้ตีหลักแสนแล้ว ผมไม่ได้เตรียมอะไรนะ คือไม่รู้จริงลืมดูว่า rank มันจะ up เพราะถ้าเผื่อใครไม่ทราบถ้า rank มัน up เนี่ย มันจะ refresh หน้าตรงนี้ให้รอบหนึ่งฟรีเลยทันทีนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ